ใช้เงินเหล่านั้น โฆษณาใช้อำนาจเหล่านั้นผ่านสื่อมวลชนแล้วก็ขุดคุยข่าวที่เสื่อมเสีย ในในทางพระสงฆ์ในทางพระศาสนาหรือไม่นะครับเพราะว่า เพราะว่าบางครั้งนะฮะความประพฤติเสื่อมเสียต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเหตุปัจจัยบีบคั้นจากกิเลสจากสังคม
เอาจริง ๆ แล้วจากที่ฟังมาข้างต้นเนี่ยผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะกับการที่คุณนั้นนะไปบิณฑบาตแล้วไม่มีชาวพุทธเนี่ยมาใส่ให้คุณ แล้วคุณจะมาแบบว่าตัดพ้อพุทธศาสนิกชนที่ไม่ทำการใส่บาตรให้คุณ แต่ช้าแต่ก็ยังไม่วายนะครับผมมาแขวะอิสลามมาแขวะคนศาสนาอื่นอีก แถมไม่หนำซ้ำเนี่ยยังจะมาสร้างเรื่องโกหกว่าตาหาล้านเนี่ยมันไม่เสียภาษีอีก ถ้าคุณแบบว่าบ่นแค่คนในศาสนาคุณผมจะไม่มีปัญหาแล้วคลิปนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ในเมื่อคุณนั้นวนมากัดศาสนาผมผมก็จะต้องทำคลิปออกมา และเดิมทีแรกเริ่มเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิปนี้ดีหรือเปล่ามันเหมาะสมไหมที่จะทำแต่เผอิญว่าไปเจอคอมเมนต์ของคนคนหนึ่ง